มาต่อกันที่เรื่องราวของภาพยนตร์กันบ้างนะคะ Pirates of the Caribbean ค่ะ มีอัปเดตภาค ห้า มาฝากกันแล้ว คราวนี้ไปถ่ายทำไกลกันถึงออสเตรเลียเลยค่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับของกัปตันแจ็คสเปโร่นะคะ จากหนังโจรสลัดสุดฮิต Pirates of the Caribbean ค่ะ เตรียมฮากันได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีความคืบหน้าของการถ่ายทำหนังภาคที่ ห้า มาอัปเดตแล้วค่ะ ว่าภาคนี้นะคะกัปตันแจ็คจะพาพวกเราไปผจญภัยกันถึง Down Under ลุยแดนจิงโจ้ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะโดยทางจอร์จแบรนดิสนะคะแห่งออสเตรเลีย Arts Minister ค่ะได้เผยว่าทางดิสนีย์นั้นได้ติดต่อขออนุญาตเข้ามาถ่ายทำในออสเตรเลียนะคะ และตอนนี้ก็ได้รับการอนุมัติแล้ว โดยทีมงานจะยกกองมาถ่ายทำกันที่รัฐควีนแลนด์ค่ะ ที่สตูของ Village Road Roadshow Studios นั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็มีแท้งน้ำขนาดยักษ์ค่ะ เหมาะกับการถ่ายทำหนังโจรสลัดของบนท้องทะเลเรื่องนี้มากๆเลยล่ะค่ะ นะคะจะเป็นการผจญภัยครั้งที่ ห้า ของกัปตันแจ็คสเปโร่ค่ะ โดยจอห์นนี่เดปก็กลับมารับบทเดิมที่สร้างชื่อเสียงให้เขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันค่ะว่าทีมนักแสดงเดิมอย่างจอฟฟี่รัชแล้วก็ออร์แลนโดบลูมเนี่ยจะกลับมารับบทกัปตันบาบอสซ่ากับวิลเทอร์เนอร์ด้วยหรือเปล่า แต่หนังจะเริ่มเปิดกล้องกันที่ปี สองพันสิบห้า นะคะ แล้วก็มีคิวแล้วค่ะที่จะเข้าโรงภาพยนตร์ในปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ
This is the woman from Seville. Ah, you pretended to love her and left her and broke her heart. Worse. I may briefly mind you.
อยากดูรอติดตามเลย
อืมใช่แล้วเพราะว่าคอหนังโจรสลัดเนี่ยต้องยกให้เรื่องนี้เลยนะ
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทำรายได้ถล่มทลายทุกภาคเลยละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมากับ
ใช่แล้วค่ะ
Soul Inside นะคะเราจะมีเรื่องราวของสาวน่ารักคนนี้นะคะที่ไม่อยากจะให้แก้มตัวเองเนี่ยยุบลงไปค่ะกับ Sunny Girls Generation ค่ะ